สวัสดีครับนักเรียนทุกคนสวัสดีครับนักเรียนทุกคน
Action สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ แล้วก็ ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมในช่อง YouTube นะครับในช่องของ ครูแป๊ะนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาต่อกับคลิปที่แล้วนะครับนะครับคลิปที่แล้วเนี่ยสอนไปเรื่องของคอร์ดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ในคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของประเภทของเครื่องดนตรีสากลนะครับว่าเครื่องดนตรีสากล แต่ละประเภทมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปวิดีโอ การบรรเลงเพลงกันก่อนนะครับก่อนที่เราจะมาเรียนรู้เรื่องประเภทของเครื่องดนตรีครับไปรับชมกันได้เลยครับไปเลยครับสวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ แล้วก็ ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมในช่อง YouTube นะครับในช่องของ ครูแป๊ะนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาต่อกับคลิปที่แล้วนะครับนะครับคลิปที่แล้วเนี่ยสอนไปเรื่องของคอร์ดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ในคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของประเภทของเครื่องดนตรีสากลนะครับว่าเครื่องดนตรีสากล แต่ละประเภทมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปวิดีโอ การบรรเลงเพลงกันก่อนนะครับก่อนที่เราจะมาเรียนรู้เรื่องประเภทของเครื่องดนตรีครับไปรับชมกันได้เลยครับไปเลยครับ เป็นไงบ้างครับนักเรียนรับชมคลิปวิดีโอเพลงนะครับการบรรเลงเพลงไปแล้วนะครับในหนึ่งเพลงชื่อว่าเพลงแพ้ใจนะครับก็คุณครูก็ทำการบันทึกเสียงนะครับเครื่องดนตรีแต่ละประเภทนะครับเข้ามาอยู่ในบทเพลงเพลงนี้ เพื่อให้นักเรียนได้เห็นภาพได้เห็นว่าเครื่องดนตรีแต่ละประเภทมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งก็ใช้เวลาถ่ายทำอัดมาครับอาจจะไม่ได้ดีที่สุดนะครับ แต่ก็พยายามมาเพราะว่า ต้องบอกตรงไปว่าไม่ได้เล่นไม่ได้หยิบเครื่องดนตรีเล่นค่อนข้างนานแล้วนะครับ เวลาเล่นก็ ถ้านักเรียนได้ดูคลิปมันจะมีคลิปย้อนหลังเนาะมันจะมีคลิปนิดนึงนะครับ คือค่อนข้างหอบนะครับเอาตรงนี้บอกตรงว่าหอบมากๆเลยเพราะว่า เป่าแล้วหายใจไม่ทันนะครับ เล่นไปไม่ทันคือไม่ได้เล่น ก็คือหยิบแล้วปุ๊บแล้วก็เล่นเลยนะครับ อันนี้คือหยิบแล้วเล่นเลย อันนี้พูดกันตรงๆ ก็คือหยิบแล้วเล่นเลยก็ประมาณนี้ได้เท่านี้นะครับนะอ่ะโอเคนะครับนะเรามาสู่เนื้อหาของเรานะครับนะวันนี้คุณครูจะพูดถึงเรื่องของประเภทของเครื่องดนตรีสากลนะครับ เครื่องดนตรีสากลแบ่งออกเป็น อะไรครับ5ประเภท เครื่องดนตรีสากลแบ่งออกเป็น5ประเภท แต่ละประเภทมีชื่อเรียกว่าอะไรบ้าง นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชม เนื้อหากันได้ดังต่อไปนี้ครับ เครื่องดนตรีสากลทั้ง5ประเภทนะครับ ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง 1. เครื่องเป่าลม อะไรเขาเรียกว่าอะไรลมไม้ใช่ไหมเครื่องเป่าลมไม้ใช่หรือไม่ใช่ใช่ อย่างแรกเขาเรียกว่าเครื่องเป่าลมไม้หรือเขาเรียกว่า woodwind นะครับนะ instrument นะครับนะเครื่องเป่าลมไม้ประเภทที่2เขาเรียกว่าเครื่องเป่าลมทองเหลืองนะครับหรือเขาเรียกว่า brass instrument นะครับนะประเภทที่3เขาเรียกว่าเครื่องกระทบ หรือเราเรียกว่าอะไร percussion หรือว่าเครื่องตีที่เรานักเรียนทุกคนรู้จักกันนะครับนะประเภทที่ 4 เขาเรียกว่าเครื่องอะไร เครื่องสายนะครับ หรือกลุ่มในชื่อมันคือ string นะครับนะ string instrument นะครับ และประเภทที่ 5 ประเภทสุดท้ายเขาเรียกว่าประเภทของเครื่อง อิเล็กทรอนิกส์หรือเราอาจจะเรียกมันว่าเป็นประเภทของอะไรคีย์บอร์ดก็ได้นะครับ ได้เหมือนกันนะครับ นี่คือประเภทของเครื่องดนตรีทั้ง 5 ประเภทนะครับนะเดี๋ยวเราก็จะมาทำความรู้จักกันทีละประเภทนะครับนะว่าแต่ละประเภท มีชื่อเรียกว่าอะไรกันบ้างนะครับ เราไปชมประเภทที่ 1 กันเลยครับ ประเภทแรกครับเขาเรียกว่าประเภทของเครื่องเป่า ลมไม้เขาเรียกว่าประเภทของเครื่องเป่าลมไม้ ประเภทของเครื่องเป่าลมไม้ก็จะประกอบไปด้วยเครื่องดนตรีดังต่อไปนี้ 1 เรียกว่าอะไร 2 3 4 5 อันนี้คือตัวอย่างของเครื่องดนตรีประเภทอะไรครับ เครื่องเป่า ลมไม้ อันนี้คือตัวอย่างของประเภทดนตรีเครื่องเป่าลมไม้ ประเภทที่ 2เขาเรียกว่าเครื่องเป่าประเภทลม ไม่ใช่ลม เครื่องเป่า ทำไมคลิปนี้พูดผิดเยอะมากเลย เอาใหม่นะ ประเภทนี้เขาเรียกว่าประเภทของเครื่องดนตรีประเภทเครื่องทองเหลืองนะครับ ติดติดขัดขัด ไม่ตัดนะ อันนี้ปล่อยสดเลยนะครับ อันนี้คือประเภทของเครื่องทองเหลืองนะครับ เครื่องทองเหลืองก็ได้แก่อะไรบ้าง เช่น อันนี้ก็คือประเภทของอะไรครับ เครื่องทองเหลืองนะครับ เราจบไปแล้วทั้งสองประเภทนะครับ เป็นประเภทของเครื่องเป่า คือเป่าลมไม้กับเครื่องเป่าลมทองเหลืองนะครับ เข้าสู่ประเภทที่3นะครับ ประเภทที่3เราเรียกว่าเครื่องกระทบนะครับ เครื่องกระทบก็ยกตัวอย่างเช่นอะไร อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของประเภทของอะไรครับ เครื่องกระทบนะครับ นี่คือตัวอย่างเครื่องกระทบ ประเภทที่4เราเรียกว่าประเภทของอะไร เครื่องสาย นะครับ มีอะไรบ้าง อันนี้เรารู้จักกันนะครับ แล้วก็ประเภทนี้ครับ นี่คือเครื่องดนตรีประเภทเครื่องอะไรครับ นี่คือเครื่องดนตรีประเภทของเครื่องสายนะครับ และปิดท้ายด้วย ประเภทของ ลิ่มนิ้ว หรือเรารู้จักกันในนามของอะไรครับ ของคีย์บอร์ดนะครับ หลักๆเลยก็จะมีประมาณนี้ครับ เช่น นะครับ ก็จบไปแล้วครับนี่คือประเภทของเครื่องดนตรีทั้ง 5 ประเภทนะครับที่คุณครูได้พูด ได้อธิบายให้เรียนฟังนะครับว่าเครื่องดนตรีแต่ละประเภทมีอะไรบ้างไม่ได้ลงลึกรายละเอียดครับเยอะนะครับให้เรารู้ว่าอ๋อเครื่องดนตรีประเภทนี้มีเครื่องดนตรีประมาณไหนบ้างนะครับมีชื่ออะไรบ้างบอกให้เราดูคร่าวๆแค่นั้นเองนะครับ สำหรับคลิปต่อไปนะครับก็ จะเป็นคลิปเกี่ยวกับประเภทของวงดนตรีนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามชมคลิปกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเรื่องของประเภทของเครื่องดนตรีเรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเครื่องดนตรีมีกี่ประเภทแต่ละประเภทมีอะไรบ้างนะครับ ไปครับ เครื่องดนตรีมีกี่ประเภทครับ มี5ประเภทมีอะไรบ้างครับ 1เรียกว่า 2เรียกว่า 3เรียกว่า 4เรียกว่า 5เรียกว่า นะครับนี่ก็คือเครื่องดนตรีประเภทของเครื่องดนตรีทั้ง5ประเภท นะครับนักเรียนก็ลองทบทวนดูครับเปิดกลับไปฟังอีกรอบนึงทบทวนถ้าเราจำประเภทของเครื่องดนตรีไม่ได้นะครับนะ ก่อนไปนักเรียนอย่าลืมนะครับ ใต้ลิงก์นี้ครับ นักเรียนเข้าไปทำอะไรครับแบบทดสอบ ชื่อว่าประเภทของเครื่องดนตรีสากลนะครับในนี้มีแบบทดสอบดูว่าเมื่อนักเรียนชมคลิปนี้แล้วนักเรียนสามารถตอบได้ไหมครับว่าเครื่องดนตรีแต่ละประเภทนั้นจัดอยู่ในประเภทของอะไรได้บ้างนะครับอยู่ใต้นี้นะครับนักเรียนอย่าลืมกดเข้าไป ทำแบบทดสอบด้วยนะครับและสุดท้ายนี้ก็ ฝาก ทุกคนกดไลค์กด Subscribe ในช่องนี้ด้วยครับก็จะทำคลิป เป็นสื่อการสอนออกมาให้เราชมอีกหรือก็จะเป็นคลิปเป็นบทเพลงต่างๆหรือมีการ cover เพลงต่างๆเนี่ยก็จะลงในช่องนี้นะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ไว้แค่นี้ ไปแล้วครับ บ๊ายบายสวัสดีครับทุกคน โอเคพร้อม 5